สวัสดีครับพี่น้องครับมาแล้วนะครับสำหรับมื้อนี้ครับสุดเก่าขาประจำครับพี่น้องครับโอ้สุดเก่าเจ้าประจำเนาะนะครับบ่าวมวลห้วยทับทันครับขอบคุณหลายๆเข้ามาที่ตามรับชมนะครับทางช่อง YouTube บ่าวมวลห้วยทับทันครับผมนะครับอันแนวทางนี้พี่น้องเด้อแนวทางรัฐบาลนะครับอันนี้เป็นแนวทางนี้พี่น้องเด้อ แนวทางรัฐบาลไปหาอัน ซื้อลอตเตอรี่ไว้พี่น้องเด้อ แนวทางรัฐบาลครับพี่น้อง งวดวันที่16สิงหาคม4ครับพี่น้องเด่น4เด่น5นะครับสายวิ่งสายหลุดครับ4กับ5เอาคือมีวิ่งมีหลุดจากแล้ว4กับ5เด่น4กับ5ไปหาจับคู่เอาเด้อ ในลอตเตอรี่นะพี่น้องลอตเตอรี่เฝ้าไปหาจองไว้เด้อสุบท่าน46 47 48 56 57 58เด้อ ฝากไว้ฝากไว้ ท่านบ่ล่ะท่านบ่ล่ะ ท่านบ่แม่ป้า ท่านบ่ครับ อันบ่ท่านบอกไม่เด้อ46 47 48 56 57 58ฝากไว้16สิงหา16สิงหาเฮงเฮงมันๆเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณหลายๆครับ